ทุกคนครับทุกคนดูด้านขวาของจอของทุกคนตอนนี้ครับทุกคนจะเห็น skin ปืนครับที่เป็น skin ปืนอัปเกรดนะครับจำนวนแปดปืนครับไม่ว่าจะเป็นคาเก้าแปดมินิน้ำแข็ง เอ เค น้ำแข็งเป็นต้นนะครับซึ่งวันนี้ครับตัวเกมครับแพ็ครวมมาเลยครับอยู่ในกล่องที่เปิดง่ายที่สุดครับนั่นคือกล่อง
Okay.
พับจี Lucky นั่นเองนะครับผมเป็นกล่องที่โคตรจะออกง่ายวันนี้ครับผมเติมมาจำนวน สองหมื่น ยู ซี ครับแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้ากล่องนี้กับเงิน สองหมื่น กับ skin ปืนมากมายนี้จะออกตอนกี่ ยู ซี นะครับเราไปดูคลิปกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมไปดูกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับตอนนี้ครับผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกคนเลยนะครับเป็นการ collab กันนะครับระหว่างเพจของผมนะครับกับทาง Wizzard Gaming บริการเติม ยู ซี ราคาถูกนั่นเองนะครับใครก็ตามนะครับที่บอกว่ามาจากเพจของผมนะครับตอนนี้ Wizard จะมีสิทธิ์ให้กับทุกคนครับเพียงคุณนะครับไปเติมเงินที่เพจ Wizard ครับจำนวนใดก็ได้ครับผมเติมไปเลยครับเมื่อเติมแล้วนะครับคุณจะได้สิทธิ์มาครับหนึ่งสิทธิ์สามารถรับ ยู ซี เพิ่มได้อีกสิบสอง ยู ซี นะครับยิ่งเติมมากยิ่งได้สิทธิ์มากครับผมสูงสุดถึงเจ็ดร้อย ยู ซี เลยอย่างของผมเนี่ยเติมมา สองหมื่น ยู ซี นะครับบวก ยู ซี จากสิทธิ์ไปอีก หนึ่งพัน เป็น สองหมื่นหนึ่งพัน รับฟรีๆครับจนสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหรือ หนึ่งพัน กว่า ยู ซี เลยนั่นเองนะครับถ้าสนใจแคปหน้าจอตรงเมื่อกี้ไปนะครับแล้วไปบอกเพจ Wizard ว่ามาจากเพจพี่ฝนนะรับไปเลยครับผมจำนวนสิทธิ์ที่เรารับโปรโมชั่นมานั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม ยู ซี เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม ยู ซี ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาดพร้อมกับมีของแถมต่างๆมากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือทุกคนดูเป็นแนวทางได้นะงบวันนี้เรา สองหมื่น ยู ซี นะครับ สวยครับ อุ้ยอุ้ย เกลือกล่องนี้จริงเหรอกล่องนี้เกลือเหรอ กล่องนี้เกลือเหรอครับมีใครมีใครไปดูมาแล้วบ้างครับเกลือไหม เฮ้ย เชี่ย อุ้ยเกลือว่ะ ว่าเกลือว่ะ เฮ้ยเกลือเกลืออยู่นะเนี่ยไม่ได้เลยเลยอุ้ยเชี่ย ห้าสิบกล่องครับโอ้โห ว้าเชี่ย เชี่ย อ่ะเปิด lucky ครับเมื่อเปิดครบห้าสิบกล่องนะครับเราจะมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไปเปิดแล้วก็สุ่มอีกรอบหนึ่งครับ เราได้ เอ เค น้ำแข็งครับเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ครับถ้าเกิดเรามีอยู่แล้วครับเรามีอยู่แล้วมันเปลี่ยนไปด้วยครับเปลี่ยนเป็น เอ เค น้ำแข็งเปลี่ยนเป็น material ให้สามชิ้นเลยนะครับคือผมมี skin ปืนหมดแล้วนะครับผมมี skin ปืนหมดทุก skin เลยนะครับที่อยู่ในตาราง ผมเปิดไปเนี่ยคือแบบหวังแค่ material พอนะครับ ซึ่งเป็นการ guideline กับทุกคนด้วยนะครับว่า ไอ ดี ผมเนี่ยที่ค่อนข้างจะเกลือเนี่ย ก็ อาจจะดวงดีก็ได้นะครับคราวนี้ครับเดี๋ยวเราลองกดข้ามดูนะครับเดี๋ยวเราลองกดข้ามดูนะครับจำนวนห้าสิบกล่องนะ
Okay.
มาดูครับ โอ้ย โอ้ย อุ้ย ตกใจได้ material มาอันหนึ่งครับทุกคน โอ้โหกล่องที่ห้าสิบ ปุ๊บ lucky lucky ไปเลย ไปกันต่อครับ ปึ๊บ สวยปึ๊บสวย โอเค โอเค lucky อันนี้ lucky ครับ lucky ครับ มาหน่อยนะมาหน่อยนะ กล่องที่สองร้อยสิบครับ สองร้อยยี่สิบครับ สองร้อยสามสิบครับ สองร้อยสี่สิบครับ เห็นไหมเมื่อกี้มองทันกันไหมฮะตรงนี้มองทันกันไหมกล่องที่สองร้อยห้าสิบครับ อืมเกลือมา ต่อไปเราจะเปิดเป็น เจ้าลัคกี้นะครับปั๊บ สองร้อยห้าสิบกล่องนะครับทุกคนสวยครับทุกคนเฮ้ยออกง่าย ออกง่ายนะเนี่ยออกง่ายเลยอ่ะสองร้อยหกสิบลุย อุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยกล่อง เปิด lucky ครับเปิด lucky ในกล่องที่สามร้อยครับ กล่องที่สามร้อยสิบครับ ลุย สามร้อยสี่สิบกล่อง สามร้อย ห้าสิบกล่อง เปิดต่อครับลัคกี้ ไปกันต่อครับไปกันต่อไปกันต่อเหลืออีก สองพันห้าร้อย ยู ซี นะ สองพันห้าร้อย ยู ซี สุดท้ายครับ อุ้ย สามร้อยหกสิบ material มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับทุกคนอีกหนึ่งชิ้นความอร่อย ฮึบ ฮึบ ครั้งสุดท้ายครับกับกล่องที่สี่ร้อยครับ จดเลย อันนี้คือหยิบปากกามาจดเลย กล่องที่สี่ร้อยครับผม ไปต่อครับ Material ดี พี นะครับ ตอนที่สี่ร้อยนะ เปิด lucky นะครับ อีกหนึ่งครับ ผมสรุปให้เลยนะ ผมเปิดไปจำนวน สี่ร้อย กล่อง ห้าสิบ กล่องแรกนะครับ เอ เค น้ำแข็งออก หนึ่งร้อยสามสิบ กล่อง Material มาอีกหนึ่งครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กล่อง วี เอส เอส มาอีกหนึ่ง สองร้อยสี่สิบ กล่อง คาเก้าแปด อีกหนึ่งครับ สองร้อยห้าสิบ กล่อง ได้ ดี พี มาอีกหนึ่งกล่อง สามร้อยหกสิบ Material มาหนึ่งครับ แล้วก็ สี่ร้อย ได้มาสองอย่างคือ เอ เค น้ำแข็งแล้วก็เปิด lucky ได้ ดี พี มาครับ ทุกคนว่าไงครับ กับงบ สองหมื่นสองพัน ยู ซี ทุกคนคิดว่าไง คุ้มไหม หรือว่าแบบ ยังไม่คุ้มเท่าไหร่ คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ ผมอยากอัพอันนี้ว่ะ ไปเวลสี่ครับ โอเค แล้วก็ไปเวลห้า โอเค ไปเวลหกนะครับ ทางด้านเกม พับจี เนี่ย เขาได้อัปเดต patch มาใหม่ครับ เป็น patch ใหม่ล่าสุดเลย สมมติว่า rank นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง rank นะครับ เป็นเลขแล้วกันเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วกันนะครับ เช่น Gold Plat Diamond Ace Crown อะไรอย่างงี้เนาะ การที่เราจะเล่นกับเพื่อนได้ครับ จะต้องไม่ห่างกันเกินหนึ่ง rank ใหญ่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ rank ที่สี่ rank ที่สามเนี่ยครับ จะสามารถเล่นกับคุณได้ แต่ rank ที่สอง rank ที่หนึ่ง จะไม่สามารถเล่นด้วยกันได้เลยครับกลับกัน ถ้ามันมีหก rank คุณสามารถเล่นกับ rank ที่ห้าได้นะครับ ไอ้ rank ที่สี่เนี่ยสามารถเล่นกับ rank ที่ห้าได้ แต่คุณจะไม่สามารถไอ้ rank ที่สี่เนี่ยจะไม่สามารถเล่นกับ rank ที่หกได้ครับ ผมเข้าใจเออคุณคุณต้องการทำเพื่อป้องกันโปรป้องกันการทุจริตอ่ะคุณกลัวแบบว่าผมเอา rank น้อยมาแบก rank มาก ใช้โปร rank น้อยแบกเออผมรู้ผมรู้ ผมเข้าใจคุณเจมส์เราเราย้อนกลับไปเราเรารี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 ถ้าสมมติว่าผมอยู่ rank ที่สี่นะครับ ผมแม่งแบบเอ้ยขึ้น Ace แล้วว่ะ อีกขั้นหนึ่งกูจะขึ้น Con ละกูสุ่มตี้แม่งเลย กดหนึ่งเพื่อหาอีกสามคน เราอยู่ rank สี่อันนี้เราสุ่มนะ เราไม่ได้มีเพื่อนในตี้ ถ้าเกิดเรากดสุ่มอ่ะ เราสามารถเจอไอ้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามถึงอันดับหกได้เลยอ่ะ ถ้าเราสุ่มอ่ะ ไอ้อันดับที่เหลือตรงเนี้ย มันสามารถเป็นอันดับอันดับอะไรก็ได้อ่ะกลับกันย้อนกลับไปนิดนึง ถ้าสมมติว่าเราอยู่ rank สี่นะ โอเค กูมั่นใจเลย โอเค กูไม่ติด กูไม่ติด คือเพื่อนกูเก่งเว้ย คือเพื่อนกู rank rank สาม rank ห้ามาเลย เพื่อนกูแบกลงเลย อันนี้ rank สาม rank สี่เออเชี่ยมาเลย rank eight rank Plat rank Con มากันแบบเต็มที่เลยสี่คน รวมตี้มาเลยปุ๊บกดเครื่องบินปืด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 ลงไปปั๊บไอ้พวกศัตรูตรงข้ามอ่ะ แม่งมันเป็น rank หนึ่ง rank สอง rank ศูนย์คือศัตรูตรงข้ามอ่ะมัน what the what the fuck อ่ะแล้วอาจจะมีคนสงสัยเอาแล้วพี่มันไม่ดีเหรอ การที่ศัตรู rank กากกว่าเรามันไม่ดีเหรอ ถ้าไอ้เหี้ยศูนย์นี่แม่งใช้โปรล่ะ สิ่งที่กูบวกสี่สิบมาเมื่อกี้เนี่ย และไอ้เหี้ยศูนย์เนี่ยแม่งใช้โปรล่ะ กูลบไปห้าสิบสามกู What the What the fuck man จี เอ็ม แต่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 เดี๋ยวก่อนนะครับแต่เดี๋ยวก่อนคุณจะด่า จี เอ็ม อย่างเดียวนะครับเขาบอกว่าเอ้ยก็ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้ในโหมดจัดอันดับเหรอ งั้นทุกคนก็สามารถไปเล่นในโหมดไม่จัดอันดับงั้นสิ เรามีโหมดไม่จัดอันดับให้คนถึง สี่ ห้า หก อีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น map ใหม่ล่าสุดอย่าง Aftermath หรือจะเป็น Livik Erangel Sanhok Miramar Vikendi หรือ Karakin เราสามารถเล่นได้ทุกอันดับไม่มีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายโดยไม่จัดอันดับเลย ทุกคนสามารถไปฝึกกันได้ที่นี่เลยนะครับนี่คือโหมดที่ดีที่สุดในการที่จะเล่นกับเพื่อนก็กูอยากเล่นแบบจัดอันดับให้คนเก่งแบกกูขึ้นเลงไหมไหมไอสัตว์ มึงฟังกูพูดไหม จี เอ็ม เล่นแม่งนี่ไหม สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง ห้าหก ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
イエオリバルバラヨカイセラヤビウルセビンクヤボエロキセラエイガタエイゴマルブスカイバセイネコダンセンライエサライバンサリビリヒップププアップトゥアップヒップトピリアンレン。